สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำข้าวเหนียวหุงมันญี่ปุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกเมนูนี้ว่า さつまいもおこわนะคะ さつまいもก็คือมันหวานญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ส่วนโอโควะนะคะ เป็นการทำอาหารญี่ปุ่นอย่างหนึ่งนะคะ ที่เอาข้าวเหนียวนะคะ มานึ่งกับพวกเนื้อสัตว์หรือว่ากับผักตามฤดูต่างๆนะคะ ซึ่งปกติเขาจะใช้ลังถึงในการนึ่งข้าวนะคะ หรือว่าใช้ซึ้งหรือหม้อนึ่งต่างๆนะคะ แต่วันนี้นะคะกบจะทำง่ายๆโดยใช้หม้อหุงข้าวที่มีอยู่ตามบ้านนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมต่างๆกันก่อนนะคะ วันนี้ใช้ข้าวเหนียว2ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็มีมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ประมาณ200กรัมค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะสำหรับข้าวเหนียว2ถ้วยนะคะ แล้วก็สาเกค่ะ ใช้สาเกแบบไม่มีส่วนผสมของเกลือนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเขียนไว้ตรงข้างกล่องนะคะ ว่าไม่มีเกลือนะคะ ช็อกโกเอมเซโรนะคะ ข้าวเหนียวใช้ข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะคะ เม็ดเขาจะสั้นๆป้อมๆแบบนี้นะคะ จะมีสีขาวขุ่นๆนะคะ โมจิโกเมะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ล้างมันให้สะอาดก่อนนะคะ วันนี้เราจะหุงทั้งเปลือกนะคะ จะล้างเปลือกให้สะอาดนะคะ เอาพวกเศษดินเศษโคลนต่างๆที่อยู่ติดเปลือกออกให้หมดนะคะ ล้างเปลือกมันหวานจนสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นมันหวานเป็นชิ้นขนาดลูกเต๋านะคะ ประมาณ2เซนนะคะ หรือใครชอบชิ้นใหญ่ๆก็จะหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ หั่นมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามันแช่น้ำไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ให้พวกยางต่างๆเขาออกมานะคะ แล้วก็เอาแป้งต่างๆที่ติดอยู่ในมันนะคะ ออกมาด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างมันนะคะ จนน้ำที่ล้างมันใสขึ้นนะคะ ล้างมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาล้างข้าวเหนียวกันค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ไม่จำเป็นต้องแช่ข้าวให้นิ่มก่อนนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวเขาจะนิ่มอยู่แล้วนะคะ เวลาขัดก็ไม่ต้องใช้แรงขัดข้าวแรงจนเกินไปนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเม็ดเขาจะหักได้นะคะ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นค่อนข้างจะเม็ดสั้นอยู่แล้วนะคะ ให้ระวังกันด้วยค่ะล้างข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กบก็จะใส่สาเกลงไปนะคะ ใครใช้สาเกที่มีส่วนผสมของเกลือให้ลดปริมาณของเกลือลงด้วยนะคะ ไม่งั้นจะเค็มเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปให้ตรงกับขีดที่บอกจำนวนน้ำนะคะ ในหม้อหุงข้าวนะคะ อันนี้นะคะ โอโควะนะคะ ข้าว2ก็จะใส่น้ำลงไปตรงกับขีดเลข2นะคะ อันนี้เป็นข้าวสารธรรมดานะคะเสร็จแล้วก็ใส่มันลงไปค่ะ คนนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือจะช่วยชูรสของมันให้หวานขึ้นนะคะ เสร็จแล้วคนนิดหน่อยนะคะ เอาข้าวใส่หม้อหุงข้าวนะคะแล้วก็กดหุงข้าวตามปกติเลยค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะได้ข้าวหุงออกมาแบบนี้นะคะ ตัดแบ่งข้าวเป็น4ส่วนนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนข้าวจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนทีละส่วนแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เมล็ดข้าวไม่หักนะคะ แล้วก็มันก็ไม่เละด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะ น่าทานใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาอุ่นไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ โรยด้วยงาดำคั่วกับเกลือแบบนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะ ข้าวเหนียวหุงมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ